อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วเนาะ
3 ปีนี่กำลังชน
สิ 3 ปี แข้งใหญ่ แข้งขาใหญ่ครับ ข้อขาใหญ่ ฮู้เชื่องเนาะครับเนาะนี่
ครับ แข้งขาดีเล็บดี
เอาเบิ่งเล็บพี่น้อง เล็บดี ข้อขาแข็งแรง เอาเบิ่งทางท้ายพี่น้อง เงาหางบักใหญ่ ท้ายเต็ม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางตลาดโคกระบือกุดเรือคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผม เปิดทุกมื้อวันพุธครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 13 เมษายน 2565 ครับผม เป็นมื้อสงกรานต์ครับพี่น้อง งัวกะบางลงจักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง อาจจะบางลงจักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าหลายครับ ยังถือว่าหลายอยู่ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ไทยทุกผู้ทุกคนครับผม เอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม พอได้เป็นกำลังใจครับ ราคางัวมื้อสงกรานต์สิเป็นจังไดพี่น้อง เอาพาพี่พาน้องไปลุยครับผม จัดใหญ่ก่อนหมู่กันนะพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นนี่ สายพ่อพันธุ์
สายแทง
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 เปิดไว้ สูง 36 นี่
สูงเท่าไหร่นะครับนี่
ไว้จักแล้ว สิบ่ 130 กว่าอยู่
ประมาณ 130 เกือบๆ 140 พุ้นละไทย เอ้า เท่าไหร่ก็เปิดไว้
เปิดไว้ 36
36,000 ครับ เอาผู้ใดหาอยู่พี่น้อง อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วเนาะนี่เนาะ
ปีบ่ปีหน่อยๆ นี่บ่
ปีเศษๆ เนาะ
ครับ
เอาเบิ่งท้าย เบิ่งหาง เบิ่งเครื่อง สีสันก็งามดีเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเขามาบ่เนาะนี่เนาะ
บ่ครับ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ เออ หัวหลุนเด้อพี่น้อง โบดครับ โบด แข้งแข้งแข้งดำ เอาให้เบิ่งรอบๆ ครับพี่น้อง เบิ่งลึง เบิ่งหำ 30
36
36 เนาะ
ต่อรองได้
ยังต่อรองได้ เอาผู้ใดหาอยู่เด้อพี่น้อง อนาคตพ่อคุมฝูงครับ สังเกตสัตว์ 36 แล้วก็มาทางนี้ จัดใหญ่ครับพี่น้อง บาดนี้
จัดใหญ่ CY 096
เป็นลูก CY บ่
ครับ ลูก CY
ลูกชาย CY 096 เด้อพี่น้อง เอาเบิ่งด้านนี้พี่น้อง โอ้ สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สูงประมาณ 160 กว่าพุ่นล่ะครับ
160 บวกเนาะครับเนาะ อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วเนาะ
3 ปีนี่กำลังชน
สิ 3 ปี แข้งใหญ่ แข้งขาใหญ่ครับ ข้อขาใหญ่ ฮู้เชื่องเนาะครับเนาะนี่
ครับ แข้งขาดีเล็บดี
เอาเบิ่งเล็บพี่น้อง เล็บดีคอขาแข็งแรง เอาเบิ่ง ทั้งท้ายพี่น้อง เงาหางบักใหญ่ ท้ายเต็ม ครับพี่น้องเบิ่งหาง โอ้งามพี่น้องเอ้ย สอนซ้อนเด้ อยากมีงัวหลายๆเอาเข้าไป คุ้มฝูงได้พี่น้องเนี่ยโอ้ ยางยานเลยครับเหนียงคอ งูเชื่อง สีแดงดีครับพี่น้อง
เสียบตา
ครับผม แทบสิบ่มีหม่องตีเลยแหละครับพี่น้องสีสัน แต่ว่าตอนนี้ แดดบ่ทันออกปานใด
ยังบ่ทันได้ใส่แว่น
ครับผม เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้105,000ครับ
105,000เนาะครับเนาะ
คือนี่
ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับน้อยๆนี่
เป็นทายาทซีวายวันเถาะ ครับผม105,000ฝากเบอร์โทรให้
080
080
370
370
3900
3900ห้อยหยังเหรอ
ห้อยตีครับ
ห้อยตีทั้งไหนครับบ้านเฮา
ไอ้ดงไอ้เปื่อยครับอำเภอบ้านม่วงครับ
บ้านม่วงเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อผู้ใดหาอยู่ พอคุ้มฝูงใหญ่ๆงามๆครับอายุประมาณ3 ปีเด้อพี่น้องยังใส่การใส่งานได้อีกหลายปีครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เปิดมาจัดใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้
ซื้อขายกันแล้วก็ให้เอาใบนำพ่อค้า ว่าเฮ็ดใบให้แน่
สบายใจฟาร์มครับผม
ถ้างัวมีปัญหา
ครับผม
ก็จะ
ของเจ้าอยู่บ่ครับนี่ บ่แม่นบ่ เล่ของเจ้าบ่ห้อย เท่าไหร่ล่ะครับนี่26เอาผู้ใดหาเล่สาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ สูงอยู่ประมาณ100เกือบ130ครับพี่น้อง สาวน้อยเอาผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอก สายเล่ครับ26เนาะเปิดไว้ยังต่อรองได้สายเนื้อเด้อพี่น้องอยากได้ เพิ่น ให้ลูกให้เต้าให้เนื้อดีครับชาโลเล่เอาเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับชาโลเล่ ครับนี่26ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
098
098
20
20
50
50
335ครับ
335ห้อยหยังเหรอ
โทนครับ
ห้อยโทนเนาะครับเนาะ
ตั้งบนใต้ครับตั้งเพื่อสว่าง
สว่างแดนดิน
ครับ
ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาตัวเดียวนี่แหละครับ
ได้ซาโลเล่เนาะครับเนาะแม่สาวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ26ยังต่อรองได้ เอา ช่วงสงกรานต์ก็หางัวไปเลี้ยงพี่น้องผู้ใดขึ้นมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็ ซื้อไว้ให้พ่อให้แม่เด้อพี่น้องพอเลี้ยงอยู่ครับ26ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องชาโลเล่เอาขอบคุณหลายๆครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ เขาว่าไว้เท่าไหร่เนาะครับน้องหม่องฮ้อง
48
48,000 เดี๋ยวให้เบิ่งลูกชายเพิ่นกันนะพี่น้อง มายืนบังแม่อยู่ โอ้ ลูกแดงดีครับพี่น้อง ลูกชายกำลังกินนมอยู่ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 135 เด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะครับเนาะ แม่ท้องว่าง อ่ะ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ท้องว่าง เปิดไว้เท่าใดกันล่ะ 48,000 เนาะ อ่ะ ลูกงามดีอยู่เด้อพี่น้อง โครงสร้างดีอยู่ ลูกชายเพิ่น 48,000 แล้วก็ทั้งนี้ก็แม่นของเขาบ่ครับนี่
ครับ
ผู้
ตัวนี้ก็ 4,000 ครับ
24 เอา ผู้ใดหาขุนดูเด้อพี่น้อง 24 ยังต่อรองได้ สูงประมาณ 120 ครับพี่น้อง 120 บวก 125 ท้ายครับ 24 เนาะครับเนาะ ยังต่อรองได้ แล้วก็มาทางนี้แม่ 26 แม่ท้องว่างบ่ครับนี่ สม 2 เดือนแล้ว สมโต 2 เดือน เออ พี่น้อง เอาอันนี้ ราคาประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหางัวไทยไปเลี้ยงครับ 26 ท้อง 2 เดือนแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่าผสมโตเป็นบราห์มันเนาะครับเนาะ อยู่ในท้อง อ่ะ 26 ยังต่อรองได้อีก สิเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ อยู่ในท้อง
ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ เอา ยังให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวเด้อพี่น้อง สูงกับประมาณ 100 เกือบๆ 130 ครับพี่น้อง เอา 26 ยังต่อรองได้ เอา ฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย หามีผู้มักนำ
065
065
614
614
7699
7699 เอา ห้อยหยังคือครับ
ห้อยอ้วนครับ
ห้อยหยังเกาะ
ห้อยอ้วนครับ
อ้วน
ครับ
ห้อยอ้วน อยู่ทางใดครับบ้านเฮา
อยู่พุ้นแหละ อำเภออากาศครับ
อากาศอำนวย มีรถส่งบ่ครับของเขา
มีครับ
มีรถส่งนะครับเนาะ ถ้าใกล้ก็ส่งให้ฟรี
ครับ
ครับผม ถ้าไกลก็จั่งคุยกัน บวกจักหน่อย เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ เพิ่นได้งัวราคาประหยัด ราคาพอเลี้ยงเด้อพี่น้อง ผู้ใดหางัวเลี้ยงครับ งบบ่หลาย ฝากของห้อยอ้วนไว้ครับ ทางอากาศอำนวย ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ของเจ้าอยู่บ่คุณพ่อ แม่ลูก
แม่ลูก ลูกแรก
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกแดงๆ งามๆ พี่น้อง โครงสร้างเป็นตาใหญ่ไปหนาอยู่ เหลียวเบิ่งพี่น้อง แผ่นหลังเป๋นะครับ ลูกชายมันเนี่ย เออ ทรงลูกดีครับแม่นี่ ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ว่างอยู่ครับ กำลังคือหัว กำลังควมอีกอยู่นี่ ลูกคนอยู่ กำลังขึ้นอยู่
กำลังขึ้นเนาะ เอา แม่เพิ่นก็สิสูงอยู่ประมาณ 130 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บวกลบครับพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวผู้ เขาว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
39,500 นี่
39,500 เออ พี่น้อง เอา ราคาพอเลี้ยงเด้อพี่น้อง ผู้ใดงบบ่หลาย ได้แม่ลูกครับ
ได้แม่ลูก
แม่ลูก ลูกตัวผู้ บักอย่างงามเลยครับ ลูกชายเพิ่นนี่ แม่ก็บ่แม่นอย่าง น้อยยางใหญ่ครับ งัวไทยเฮา พอดีเลี้ยง 39,500 นะครับเนาะ อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับ
084
084
016
016
9133
9133
พ่อไพ
พ่อไพ ทางใดครับบ้านเฮา
คำตะกร้า
คำตะกร้า มีรถส่งเนาะครับเนาะของเฮา
มีรถส่ง
ครับผม ถ้าใกล้ก็สิส่งให้ฟรี
ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากเด้อครับเด้อพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวผู้ครับ โอ้ ทรงลูกดีครับ ลูกชาย
ลูกแรกเลย
ลูกแรก อ่ะ ต่อไปถ้ามีสิเป็นลูกที่สองเด้อพี่น้อง เอ้า แดงๆ ครับ ลูกชาย รอครับ รอ รอ ลูกชายเพิ่น ทรงลูกดีครับ งัวแบบนี้ เท่าใดล่ะครับแม่ลูก
ผมเอิ้นได้ 50,000 ครับ
50,000 แม่ลูก ลูกตัวแม่
ครับ
ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ผมไม่ได้ถามเขาหรอก เพราะว่าผมก็ซื้อเขามา
กะคุยกันได้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับ
คุยกันในราคาท้องว่าง แม่ลูก ลูกตัวแม่เพิ่นฮ้องไว้ 50,000 พี่น้อง อ่ะ ลูกสาวเพิ่นครับนี่ แม่ก็สูงอยู่ประมาณเกือบๆ 130 เด้อพี่น้อง เอา บวกลบครับ เพิ่นฮ้องไว้ 50,000 มีเบอร์โทรบ่ให้ ฮะ ฝากเบอร์โทรนะครับ มามีพี่น้องมักนำ
เบอร์โทร 093
093
4260
4260
320 ครับ
320 อ่ะ ห้อยหยังเหรอ
พ่อเวครับ
พ่อเว ทางใดครับบ้านเฮา
บ้านหาดนะครับ
บ้านหาด
กุลคำ
กุลคำนี่เนาะ เออ วานรนิวาสเด้อพี่น้อง คมนี่แม่ลูก ลูกตัวแม่ 50,000 ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ทางนี้แม่นของเฮาบ่ครับนี่
บ่
บ่แม่นเนาะ เอ้า มีรถส่งบ่ครับของเฮา
มีครับผม
มีรถส่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงครับ ช่วงสงกรานต์เด้อพี่น้อง 50,000 ยังต่อรองได้ แม่ลูกได้ลูกโตแม่ครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ของเจ้าบ่ห้อย แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับผม
เออ เอาให้เบิ่งแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้ อ่ะ แม่เครื่องใหญ่ดีอยู่ครับ แต่ว่าเครื่องบ่ดำเด้อพี่น้อง หางยาวครับ ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง ลูกตัวผู้แดงๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย บักหลาคือแดงดีแท้ พู้นน่ะ ฮู้เชื่องครับ นิ่งเลยลูกผู้เพิ่นนี่ แดงดี 60,000 เนาะครับเนาะ ราคาต่อรองได้นะ เบิ่งความสูงแม่เพิ่นกันนะพี่น้อง สูงเท่าไหร่ครับ ได้วัดเบิ่งบ่ 145 เนาะครับเนาะพี่น้อง เอ้า แม่ลูกลูกตัวผู้ เท่าไหร่ก็เปิดไว้
เปิดไว้ 60 ครับผม
60,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ราคานี่
ครับผม
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนี่ล่ะ
098
098
523
523
1483 ครับผม
1483
ครับผม
ห้อยหยังครับ
ห้อยเล็กครับผม
ห้อยเล็ก อยู่ทางใดครับบ้านเฮา
อุดรครับ บ้านดุงครับ
บ้านดุงอุดรธานี เอ้า เพิ่นได้แม่ลูกลูกตัวผู้หล่อๆ แดงๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม มีรถส่งบ่ครับของเฮา
มีครับผม
ถ้าใกล้ก็สิส่งให้ฟรีนะครับเนาะ ถ้าไกลก็คุยกันได้ อาจจะบวกจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ เอ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ หางัวไปเลี้ยงช่วงสงกรานต์พี่น้อง ใส่ลูกชายแดงๆ ครับ โอ้ แดงครับ แดง แดง แดงคัก ลูกชายเพิ่นนี่ ใส่พ่อตัวใดมาบ่นี่พี่น้องนี่ คือแดงคักแท้ อ่ะ ย่างดีเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่มีถกมีถอนครับ มาทางนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูก
อ่ะ แม่ลูกสูงประมาณ 130 เด้อครับ แม่เพิ่น ตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะแม่
ทับแล้ว ทับแล้ว
ทับแล้ว ใส่พ่อหยังครับไป
ใส่พ่อบราห์มันนี่แหละ สมโต
สมโตนะครับเนาะ ผิวพรรณดีนะครับ แม่เพิ่นนี่ แดงดีครับ แล้วก็ลูกทั้งนี้เป็นตัวแม่ เป็นชาโลเล่นะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูก ลูกเล่
อยู่สี่แยกกับพ่อค้าเฮาน่ะ ตำรวจมาลงด่านเด้อ สี่แยกกุดเรือคำน่ะ
เอา ฟังเพิ่นประกาศจังหน่อยพี่น้อง แจ้งข่าวสารทางตลาดเพิ่น ตำรวจลงด่านว่าซั่นพี่น้อง เอา ผู้ใดกินเหล้ากินยากะ ให้หมู่ให้หยังผู้เพิ่นบ่กินขับซะก่อนครับ มันสิยาก <laughs> แม่ลูก ลูกชาโลเล่เป็นตัวเมียครับพี่น้อง เครื่องดำนะครับแม่ ทับไปได้โดนปานใดแล้วครับ
ทับได้ ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
ผ่านรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ คิดว่าผ่านเนาะพ่อเนาะ
ผ่าน ผ่าน
ทับตัว เป็นลูกที่ไหนครับอยู่ในท้อง
ลูกสอง
ลูกสอง เออ แม่ลูกสองเด้อพี่น้อง เปิดไว้เท่าใดพ่อ
48
48,000 ซื้อสองได้สาม ต่อรองได้ ซื้อสองได้สาม ได้ลูกตัวแม่แล้วก็ในท้องรอบกว่าแล้วพี่น้อง ผ่าน ฝากเบอร์โทรพ่อ
082
082
850
850
8212
8212 พ่อหยังฮะ
พ่อลี
พ่อลี ทางใดครับอยู่บ้านเฮา
บ้านหนองลุมพุก
อำเภอใดครับ
อำเภอบ้านม่วงครับ
บ้านม่วงเนาะครับเนาะ มีรถส่งบ่พ่อของเฮา
มี มี มี
ถ้าใกล้ก็ส่งให้ฟรีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีรถส่งเด้อพี่น้อง
ถ้าไกลก็มีค่าน้ำมัน
ครับผม ใกล้
ใกล้ส่งฟรี
ใกล้ไกลก็คุยกันอีกเทื่อนึงครับผม ถ้าใกล้ก็ส่งให้ฟรีเนาะพ่อเนาะ ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆพ่อ ฝากเด้อพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมียเป็นชาโลเล่ครับ แล้วก็ในท้องใส่บราห์มันไว้ให้ รอบกว่าแล้วผ่านพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งกันนะ ถามมันเบิ่งของใหญ่กันนะพี่น้อง เท่าใดล่ะครับใหญ่ๆนี่
60,000 กว่า
60,000 กว่า เป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยงเนาะ
เป็นเนื้อครับ
เนื้อเนาะ เออ เอาพี่น้อง 60,000 กว่า ใหญ่คักเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวมาว่ามันสร้าง ยืนผู้ทั้งคู่
จับตัวนี้
ครับผม สูงก็ 160 กว่า 170 พุ้นล่ะพี่น้อง 60,000 กว่า เป็นเนื้อเนาะ
ที่อยู่ทางสี่แยก ขอความกรุณานะครับ เลี่ยงจักหน่อยเด้อ ไอ้น้องเฮาเด้อที่กินเหล้าเมายานะครับ เพราะว่ามื้อนี้สิมีเจ้าหน้าที่นะครับ
แม่นครับผม
มา ตั้ง จุด
เบิ้
นะครับ
งอยู่บ่พ่อ
ที่ว่า
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
คัดกรองนะครับสำหรับพี่น้องเฮา
โอ้ของไงครับพี่น้อง
กินเราแล้วก็เพิ่นยืนให้เป่าเด้
60,000 กว่าแต่ว่า เป็นเนื้อครับเป็นเนื้อเอา
ฉะนั้นนะพี่น้อง
<laughs> เห็นของไงเตือน
ว่าอะไรไม่อยากให้แหล่สิ
ของเจ้าบ่ห้อย
แม่ครับแม่
แม่แดงๆยาวๆสูงเกือบ160พุ่นละ
60ครับ
เงาหางบักใหญ่เครื่องดำท้ายเต็ม หางเกือบตกดิน ตอนนี้ทับแล้วหรือท้องว่างเนาะ
ทับผ่านรอผ่านรอบหนึ่งครับ
ทับผ่านรอบหนึ่ง
ทับตัวครับทับตัว
ผสมโตเนาะเป็นบามัน เป็นลูกที่ไหนเนาะอยู่ในห้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะ เอาให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ใหญ่ๆแดงๆครับ ยาวครับ ยาวใหญ่โบดครบเครื่อง เท่าไดเนาะเฮาว่าไว้
ผมไป60,000ครับ
60,000อ่ะ ต่อรองได้เนาะ ทับตัวผ่าน
รอบหนึ่งครับ
รอบหนึงแล้ว 60,000ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องผู้ใดมักใหญ่ๆแดงๆครับ สงกรานต์หางัวใหญ่ๆไปเลี้ยงครับพี่น้องประจำคอกประจำฟาร์ม เดี๋ยวมาจากตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียวเนาะ
ครับ
จัดใหญ่มาตัวเดียวเลยพี่น้อง แต่ตัวเดียวนี่ก็
เตรียมรถแล้วครับตัวเดียว
รถจนหัวเงื้องแล้วครับแล่นมานี่รุ่นนี้ ฮะ
หูครับหูบายรถครับ
ฝาก เบอร์โทรละ
โทร098ครับ
098
135
135
2195
2195
ครับที่สว่างเก้าแล้วครับ
หอยที่สว่างแดนดินนะครับเนาะมีรถส่ง
ครับ มีเราส่งครับ
ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อผู้ใดหาใหญ่ๆครับแดงๆ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับสูงใหญ่ ฮะมาถ่าย งัวงามของคุณพ่อ แม่ทับแล้วหรือท้องว่างเนาะพ่อนี่เนาะ
2 เดือนแล้วได้สมโต
สมโตได้2 เดือนแล้วใส่บามันเนาะพ่อเนาะอยู่ในท้อง
ว่ามันได้
2 เดือนสูงประมาณ140ครับ ลำตัวดีครับ เกี้ยงเก่า เป็นลูกที่ใดเนาะพ่ออยู่ในท้อง
โอ้จังว่านั่นล่ะเด้อ ลูกสอง
อาจจะเป็นลูกที่สองเนาะพ่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเขาเด้อพี่น้องเท่าใดพ่อเขาเปิดไว้
36,500
36,500เอาพอเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผิวพรรณเพิ่นยังเกลี้ยงเก่าอยู่ครับแม่นี่ ใส่ตัวไว้ได้2 เดือนแล้วโอ้เงาหางบางใหญ่พี่น้อง หางดีนะครับนี่ หางเป็นพวงดีอยู่แม่นี่ บ่มีถกมีถอนเนาะพ่อเนาะ
บ่ หูพร้อมว่า
ครับผม2 เดือนแล้วคนใส่บามันไว้ให้36ยังต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ฝากเบอร์โทรพ่อ
082
082
967
967
4116
4116คุณพ่อหยังเหรอ
พ่อจอม
พ่อจอม
กุลคำ
กุดเรือคำวานรนิวาสนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ได้มาจักตัวครับพ่อมื้อนี้
มาสองตัว
สองตัว
ตัวผู้ขายแล้ว
โอ้ ขายไปแล้วตัวหนึ่ง เหลือแม่มานเด้อพี่น้องเด้อ 36 ต่อรองได้ มีรถส่งเนาะพ่อของเขาเนาะ ถ้าใกล้เพิ่นก็สิส่งให้ฟรีพี่น้อง เอา ฝากไว้ครับของคุณพ่อจอมทางกุลคำครับพี่น้อง มักก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเอาครับนี่ งามอยู่ครับ 36 ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อ ครับผม นายฮ้อยเพิ่นกำลังมาจีบกันอยู่พี่น้อง คิดว่าน่าจะไปมื้อนี้แล้วครับ มื้อตัวนี้ <laughs> งัวงาม งัวงามห้อยเท่ครับผม มาหางัวไปเลี้ยงบ่ครับ หรือเอามาขาย
เอางัวไปเลี้ยง
ได้และบ่มื้อนี้
อันจ่ายเงินแล้ว บัดนี้เพิ่นเลยว่า
จ้างค่ารถอีก
800
โอ้ เพิ่นบวกค่ารถ
มาซื้อหน่อยเดียวอยู่นี่เนาะ ไม่ใช่เพิ่นไปส่งเพิ่นบ่ครับ
ครับ
เออ ไปส่งเพิ่น
อยู่ทางไหนเนาะครับบ้านเฮา
อยู่ตำบลหนองแปนครับ ดงสง่านาสิรวนครับ
โอ้ หนองแปนทางเจริญศิลป์พุ้นเนาะ
แม่นครับ แม่น
ครับผม แสดงว่าบ่ได้กันเนาะมื้อนี้เนาะ ครับผม
ครับ ด้านหน้า
อ่ะ มาทางนี้ แม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับ
แม่สาว แม่พันธุ์ แม่บอก
ครับ
สูงประมาณ 140 เนาะ 140 อาจจะมีบวกจักหน่อยพี่น้อง แม่สาว เขาเปิดไว้เท่าไหร่เนาะ
90,000 ครับ
90,000 แพ็คคู่บ่ แยกบ่ ถ้าแยกตัวเท่าไหร่ 40,000 กว่า 90,000 ก็ 45 เนาะ หารสอง ก็ยังต่อรองได้ อ่ะ ยาวดีนะครับ ผิวพรรณเกลี้ยงเก่า ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกอยู่พี่น้อง เอาให้เบิ่งเครื่องเบิ่งท้ายเบิ่งเครื่องใหญ่เด้อครับพี่น้อง เงาหางบักใหญ่ครับ สูงประมาณ 140 น่าจะ 145 เด้อพี่น้อง น่าจะได้ครับนี่ สองตัวครับ เพิ่นมีแม่สาวอยู่ มักตัวใดก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเอา หรือว่าอยากแพ็คคู่ก็ได้ ถ้าแพ็คคู่นี่ลดได้พิเศษเนาะครับเนาะ ลดได้หลาย อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับ
096
096
365
365
0317
0317
คอกงัวหมอน้ำจ้ะ
คอกงัวหมอน้ำ ทั้งกุลคำนะครับเนาะ วานรนิวาส มีรถส่ง
มีค่ะ
ครับผม อ่ะ พามาเบิ่งงามๆ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ผสมผ่านสองรอบแล้วครับ
สมผ่านสองรอบ ใส่พ่อหยังครับไป
สมโตพ่อพันธุ์บราห์มัน
ผสมโตเป็นบราห์มันแดงสองรอบแล้ว น่าจะผ่านเนาะครับเนาะ
ครับ ผ่านสองรอบ
เท่าไหร่ครับห้องไว้ตัวนี้
55,000 ครับ
55,000 เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก โอ้ ครับผม 55,000 ยังต่อรองได้เนาะ งัวลูกแรก เอา สูงประมาณ 145 บวก
145 พุ้นล่ะ
ครับผม ครับ เอาฝากด้วยครับเด้อ มีนายฮ้อยมาลูบๆ ค้ำๆ อยู่นี่ น่าจะไปมื้อนี้แล้วครับนี่ คนผสมตัวไว้ให้ ออกงัวหมอน้ำครับ ทีมงานหมอน้ำฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มักตัวใดก็ได้ ถ้าเพิ่นบ่ทันปล่อยก็จั่งโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้มีพี่น้องมาต่อรองอยู่ครับ
ไฟแม่แม่หม่องเดียวกันละ
ของเจ้าบ่ห้อยนี่
นี่ของเรา
ท้องหรือท้องว่างเนาะครับเนาะ
ท้อง 3 เดือน
ท้อง 3 เดือน
3 เดือน
ใส่พ่อหยังครับไว้ พ่อผสมโตเนาะ เป็นบราห์มันแดง สูงประมาณ 145 เขาว่าไว้เท่าใดครับห้อง ห้องเท่าใดห้อง
ห้อง 49
ห้อง ราคาห้อง 49,000 ต่อรองได้ เอา ได้แม่ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ ผิวพรรณเกลี้ยงเก่าครับ แผ่นหลังหนาๆ บ่มีถกมีถอนเนาะครับเนาะ 49,000 ยังต่อรองได้ ได้ตัวใดมาอีกนะครับของเขา ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนั้นบ่
งัวผมตัวนี้
ของเจ้าบ่พ่อใหญ่
ครับ
เอาเดี๋ยวถามของคุณพ่อนี่ให้มันแล้วก่อน ผู้สายขุนเท่าใดครับนี่
40,000 ปลาย
45,000 เนาะ ต่อรองได้ สูงประมาณ 145 ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ หามีพี่น้องมักนำ
087
087
977
977
3749
3749 ห้อยหยังเหรอ
พอละ
พอละ ทางใดครับ บ้านเฮา
อำเภอบ้านม่วงครับ
บ้านม่วงนะครับเนาะ มีรถส่งนะครับเนาะพ่อของเฮา ครับผม ตัวนี้ 3 เดือนเนาะพ่อเนาะ เฮาประกันท้องให้บ่
บ่ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ทันจกเนาะ ถ้าอยากจก อยากจก อยากตรวจก็จั่งมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ หนอกบางใหญ่ครับ ตัวนี้ ท้องแรกครับ แม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้อง โอ้ แผ่นหลังครับพี่น้อง ย่าง เพิ่นย่างดีครับ บ่มีถกมีถอนนี่ เพิ่นย่างให้เบิ่งพี่น้อง 49,000 ยังต่อรองได้ เครื่องดำพี่น้อง ท้ายเต็ม เงาหางบักใหญ่ 49 โทรกะ มากะมาเว้ามาโทรมาคุยมาต่อรองเบิ่งนะครับเด้อ ของพ่อลาทางบ้านม่วงนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ของเจ้าบ่ห้อย เท่าไหร่ล่ะครับนี่ <laughs> เท่าไหร่ล่ะครับนี่
36,500 ครับ
36,500 ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ท้อง 7 เดือนครับ
ท้อง 7 เดือน ไว้ใกล้จะได้กินน่องแล้วตัวนี้
กินน่องแล้ว
รุ่นตัวผู้ตัวแม่ สูงประมาณ 140 ครับพี่น้อง
ครับ ประมาณ
เป็นลูกที่ไหนเนาะครับในท้อง
ลูกที่สาม
ลูกสาม ใส่พ่อหยังครับไว้
พ่อคุ้มฝูง
พ่อคุ้มฝูงผสมโตเป็นบราห์มันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ บราห์มัน
ผู้ใดหาสีนี่ทรงนี่อยู่เด้อครับเด้อ
บาบด
เท่าไหร่ก็เปิดไว้
36,000 ครับ
36,000 ยังต่อรองได้อีก
ต่อรอง
เอา พอเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ประกันท้องนะครับเนาะ
ครับ ประกัน
7 เดือนพี่น้อง เอา เพิ่นประกันท้องให้ 7 เดือนแล้ว ฝากเบอร์โทรครับ
ครับ 099
099
836
836
3397
3397 ห้อยหยังครับ
ห้อยเคนครับ
ห้อยเคน ทางใดครับบ้านเฮา
พ่อเคน พรเจริญ
พรเจริญ
พรเจริญ บึงกาฬ
บึงกาฬเนาะครับเนาะ มีรถส่งนะครับเนาะของเฮา
ครับ มีรถส่งพร้อม
มีรถส่งเด้อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ประกันท้อง 7 เดือน ใส่พอบราห์มันแดงไว้ให้พี่น้อง 7 เดือนแล้ว เตรียมผักอีเลิศไว้ครับ อีก 2 เดือน ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มักก็ได้ หารางวัลที่ 1 กันนะพี่น้อง ปัญหาโชคหมานใส่ปีใหม่ไทย นี่นะครับ เลขผมซื้อ 831448 ครับพี่น้อง ถ้าผมหมาน มาพบมาพ้อกัน <laughs> อยู่ตลาดกุดเรือคำครับผม <laughs> ครับผม ครับผม แม่ค้ามาแต่ทางไหนเนาะครับเนาะ วานรเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นเอาโชครางวัลใหญ่มาให้ครับ อยู่ทางตลาดกุดเรือคำวานรนิวาสครับผม ถ่ายไว้เป็นพยานครับ ปัญหาอันมีผู้มาอันตู้เอา <laughs> ครับผม ข้าวเกรียบแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ทางตลาดกุดเรือคำเฮา ผู้ใด ครับผม ผู้ใดมาหาเบิ่งงัวเบิ่งหยังแล้วก็หาข้าวเกรียบไป ฝากพี่ฝากน้อง ฝากลูกฝากหลานครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นลดให้พิเศษครับ
พิเศษ
คุณแม่คุณพ่อเพิ่นใจดี ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับผม ก็เป็นบางส่วนครับของราคางัวมื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ราคางัวในช่วงวันสงกรานต์ครับ 13 เมษายน 2565 ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ ขอให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ โชคดีมีเงินใช้ทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ